อ่าสวัสดีครับผมมาดูการทำงานกลึงใบพัดของเราเลยนะครับ งานกลึงใบพัดรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ เเป็นใบพัดสแตนเลสครับ อยู่ในขั้นตอนกลึงเก็บผิวนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับ อ่า นี่ กลึงเก็บผิวครับ นี่ครับ ผิวนี่ใสกิ๊กเลยครับ อ่าพอเราเสร็จฝั่งนี้เราก็จะเอาลงแล้วนะครับนี่ เหลืออีกด้านเดียว อ่าฝั่งนี้ข้างในจะเป็น อาร์ นะครับนี่ นี่ครับงานกลึงใบพัดสแตนเลสรุ่นใหญ่ อ่าไปเรื่อยๆครับผม งานตัวนี้ใช้เวลาประมาณสักสองวันนะครับ เอ่อกลึงข้างละวันครับ สองวันหรือว่าวันกว่าๆนี่แหละประมาณนี้ครับ อ่า นี่ครับ ใบพัดสแตนเลสรุ่นใหญ่ครับ อ่าใหญ่สุดแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเล็กกว่านี้ครับนี่ ไอ้เพลาตัวใหญ่ๆที่กลึงไปก็จะใส่ตัวนี้แหละครับ ใส่รูข้างในนี้ครับ งานใบพัดสแตนเลส ใบพัดสแตนเลสผิวมันก็จะแข็งนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอผ่านไปเข็มแรกก็ กลึงง่ายเลยครับสบายไม่มีอะไรมาก สำคัญคือต้องรู้หลักก่อนครับว่า ผิวมันแข็งครับ ถ้าเปิดมาใหม่ๆนี่ก็ต้องเปิดรอบช้าๆครับ ให้ผ่านผิวไปก่อน อ่าแล้วค่อยเปิด speed เร็วขึ้นได้ครับ เออก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่าจริงๆติดตามรับชมได้หลายช่องทางนะครับ อยู่ทาง Facebook ก็มีนะครับ Phouthone Litsamay ครับ อ่าเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ ตอนนั้นผมจะลงคลิปค่อนข้างจะเยอะนะครับลงทุกวัน ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวครับ อ่าส่วนในช่องทาง YouTube ก็เพิ่งจะหัดทำนะครับ จริงๆเปิดมานานแล้วแต่ว่า เอ่อไม่ค่อยได้ลงคลิปครับเพิ่งจะมาลงจริงจัง เอ่อปีนี้ว่าจะลงคลิปยาวให้มันเยอะๆขึ้นนะครับ แต่ก่อนลงแต่คลิปสั้นครับ นี่ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สายช่างทุกคนเนาะ เอ่อเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่อยากจะดูงานเกี่ยวกับงานกลึงงานบิลลิ่งครับ ก็จะลงคลิปเอ่อพวกนี้ คลิปตัวอื่นไม่ค่อยได้เอาลงนะครับเนี่ย เครื่องตัวนี้ก็จะนิ่งมากนะครับเนี่ย กลึงได้หลายอย่างครับ ทั้งเพลาทั้ง ใบพัดครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะสวยงามครับ ถ้าไม่มีตามดก็ไม่มีปัญหานะครับ เอ่อส่วนมากเราจะเจอตามดตรงรูนะครับ งานพวกนี้จะมีตามดตรงรูแล้วก็ตรงไอ้คอตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าโอเคครับ นี่ ไปเรื่อยๆครับผม อ่า นี่ครับ งานใบพัดสแตนเลส อัดเข้าไปครับ อันนี้เก็บผิวประมาณสองจุดเองนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะ เออคือตัวเลขมันได้แล้วครับ แค่อยากจะให้ผิวมันสวยเนียนแค่นั้นเองครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเราจะเก็บผิวก็เก็บเข็มเล็กๆครับ ไม่ต้องกินเยอะ อ่าแล้วพยายามเปลี่ยนมีดใหม่นะครับ รับใหม่ก็ได้ อ่า มีดลุยผมก็จะมีอีกเล่มนะครับ เก็บก็เล่มหนึ่งครับ จะไม่ใช้รวมกันนะครับ อืม ประมาณนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวอัปเดตอีกทีคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม